ปว่วนแต่แบบนี้บ้านเห่าไปอบอยาสมุนไพรหนึ่งสองสามสี่หา้าหกน่ยดีอหลังจากอะไรอบด้ดมสมุนไพรจากธรรมศาสตร์องสายสุดใดร่างกายแข็ในรียัง เก่าทักทายสบายดีมดสูคู่สู้คนนะยินดีตอนรับเขาสู่สองหยับเ,ออเวอร์สำหรับมือนีนข่อยกับพาน้องสายล่าเขาป่าไปสอกหาสมุนไพรจากธรรมชาติเนาะมาป้วคนเจ็บคนไข้เพราะว่าตอนนี้น้องสายที่ทัดจากค่อยนะี่เราเป็นไข่อยู่เฮือนเนาะแต่โบมี่ยาให้เรากินนะ แบบยูบานเฮาเนี่ห่างไกลจากประเมืองร้ายเขาก็เลยสอกสมุนไพรมาปัว้วเพิ่นเนาะโอเคทุกคนสมาตเข้าไปเบิงไปสมนำาัวเฮาสองคนตอนไปหาสมุนไพรในป่าเนาะนี่ก็แมนสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาเคยเอาแต่รุ่นปูรุ่นยา เคยเอามาใส่ปัวพันยาดนี่มัจจะปะบนี่แล้วก็ต่อมาก,ก็คือหยาเพิ่นเนาะหยาเพิ่นหรือว่าหยาคมแห้งพษา,าลนาวก็วมีลายทองทิ้นเขาจะเอื่นแตกต่างกันนี่ เาจะเอาสนิดหนึ่งน้อยหนึ่งสนิดหนึ่งน้อยหนึ่งเขามาผสมกันมาต้มนบอลนี้เราจะได้ซองสนิดเลยนะเอาบอลเดียวนไปซอกบอลใหม่อีกคือเคตนี้นี่ลายเนาะต้นสมุนไพรน,นี่เป็นเคนทีลายที่สุดเลยบอลี่เฮามา่ ตอสมุนไพรที่เขาเอาทำอิดแต่ข่อยกับบุหูซื่อดอกเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยข่อยบุหูแนะนําให้ทุกคนนะครูจักนําแต่ว่าข่อยก็เคยเห็นสมัยก่อนเขาเคยเอาไปใส่นี่แมนส่วนมันต้นของข้าเจ้าแต่ว่าบางต้นเขาก็หลกแล้วนี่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 สมุนไพรอีกพี่น้อง น้องทายเก็บเก็บเก็บนี่นี่เห็นบ่นี่เออต้นนั่นแหละนี่แต่ว่าสมุนไพรอันนี้เขากินก็นได้ลวกแล้วก็จำใส่แจว่วเนี่ยก็แซบคือกันพี่น้องแล้วก็เป็นยาชนิดหนึ่งอีกเนาะต้องได้มาผสมไลๆต้นเทิงกินเทิงต้มอาบก็ได้ โอเคจะไปบอลไม้ยัดใส่ธงเลยตัวสมุนไพรนั่นป้านกนกเอาอกไปกินนี่มันนกหรือว่านูน่นนี่น่าจะแม่นก ทึ้งนกทึก้งน,นู่นและผสมสมัยก่อนแห้งนกลาลมันมากินนกโตมันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะไรเจอแล้วอีกสมุนไพรต้นหนึ่งนี่เราบึงไกๆเลยเอาน้องสายไปเด็ดเอาเด็ดเอา อืมใบตัวมันเปืือนเอาออกเลยเออสมุนไพรโตแบบนี้ข่อยกะบ,บุหู้คือกันเป็นภาาาลาวขาเอินมาจาังใดเอางัดเส้นธงไปบอนไม้อีกอันนี้ก็คือต้นมักมี่มักมี่เขาจะเอาใบมัน,น เอาใบมัน,นมกนักมีกจะเป็นต้นใหม้ซินึงที่เขากินมากได้แต่ว่าเอาไปใสป่ใบเป็นยาพวดก็ดีอันนี้ก็แมนใบมากซิดาเนาะเถิงกินมากก็ได้ป่ัวพญาดก็ได้ดีกัน คือ,อยูบานเหาเนี่ยเข้าในยมเอาไปต้มใส่น้ำน้ำดื่มเนาะใส่ใบมักซิดานนี่แหละเพราะว่าขาวามันดีต่อพยาตต่างกาวอยู่ในร่างกายของเหาหรือว่าพยาตบางชนิดเนาะกระบานพวกชนิดนดนี่เขาจะเด็ดเอาเนี่ัน,นี้กระแมนต้นมงัมงม่วง ต้นมะม่วงเฮาปลูกอยู่แคมบานสําหรับต้นมะม่วงนี่เฮาจะเอาเปลือกมันไดเอาใบเอาเปลือกไปต้มใส่นี่เอางทรายไปเอาเลยงทรายเอาอีกหน่อยนึงเออสํานันแหละือว่ามะม่วงเฮาจะเอาแต่เปลือกมัน แล้วก็ใบ,บมะเกี้ยงเห็นหบ่ใบมะเกี้ยงใบมะเกี้ยงเขาจะเอาหน่อยนึงอีกน,นี่แมนต้นงิ้วต้นงิ้วเขาจะเอาเปลือกมัน,นเห็นบ่บางคนเขาไปเอาแล้วลองใายเอา,เอาไปเอาไปเอาไปทากเอา เอาอีกเอาอีกหน่อยเดียวโพดเออได้แล้วสำนัดนี่สำหรับต้นงิ้วนี่ใบนี่เขาจะเอาไปทุบๆเวลาคนเจ็บคนไข้เขาจะามาทาไซโต้สำหรับใบเมันไ้ แต่ใบนี่มันค่อนข้างสูงพองเอาเปลือกมันไปต้มใส่โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเทือนและกับมาะิ่งสมุนไพรที่เราเก็บได้ตามบริเวณใกล้บ้านรวมมันมีจักสนิดน,นี่มีหัวซี่ไ่หัวซิไไ่ นี่กับสนิทหนึ่งแล้วแล้วกัใบอันนี้ใบอันนี้นี่ยเขาคือบุหูซื้อภาษาลาวเขาเอิ้นว่าใบยังสนิทที่สองอันนี้คือกันใบน,นี้เขาก็บุหูซื้อเป็นสนิทที่สามแล้วกันี่ใบซีดาสนิทที่สี่ ยาคมแห้งหรือ,อยาเพิ่นแล้วแต่เขาจะเอินบางของทิน้นี่อันนี้ก็คือใบมะเกีย้ยงมะเกีย้ยงใบนี้ขวากบุหุซือคือกันแต่ว่าใบนี้กัปัวไดาลายยางลายชนิดผเิทพยาน ต่อมาก็คือใบมะมี่ใบบัวมีต่อมาก็คือเปลือกมะม่วงเปลือกมะม่วงเปลือกมะม่วงแล้วก็สุดท้ายก็คือเปลือกต้นงิ้วเปลือกงิ้ว นี่จะมานับเบอรงรวมมีจักชนิดสมุนไพรที่เขาหาได้1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 10สชนิดเลยสมุนไพรที่เขาเก็บได้ในมือนี่คือว่าเขามาสรุปแล้วกับส่วนลลยกับไม่แต่พืชผักที่เขากินมากได้โดยเฉพาะก็คือมะเกีย่ย มักมีมักม่วงต้นงิว้วต้นงิ้วกับบางมากเขาก็จะกินคือกันแล้วก็หัวซีไข่เขาก็กินประจําวันอาหารเทียวเฮดในประจํบวันเขาก็จะใส่หัวซีไข่น้านรวมทั้งหมดกับสิบชนิดโอเคตอนนี้เราไปทําความสะอาดก่อนมาล้างแล้วก็มาต้มใส่หม้อเลยเนาะจะใส่น้ำเลย ใส่ใสำดีสำนึงสำพอดีสุกนี่โอเคสำนร็เรียบร้อยเราจะเอาใบตองมาปกเอาน้องชายไปเข้าก้อนนี่ไปเข้าใส่ไฟให้มันจีกถ้าเราปกแบบนี้มันจีกง่ายเขาเผาใส่ไฟก้อนมันจิงบูจีกง่ายนะ อนนี้น้องทายก็นอนนั่นแหละอยู่บ่อนเพราะว่าเขาเจ็บบาดเขาสีเห็ดแล้วต้มเรียบร้อยสุกแล้วจึงมาเอินน้องทรายลุกขึ้นมาแล้วกะ็มาอบใส่เนะนี่าจะเอาอันนี้ปกรกอนแบบนีนะ้แล้วจึงเอาตัวน้องทรายไปเผาอีกเออเรียบร้อยแล้วมัน เ็นบอกเวลาเผาจะเป็นแบบนี้มันบดชีกง่ายแบบแบบน,นี้จะหาเสือมามัดอีกเ,ออเก็บเลยเก็บเลยเอาไปทิมหันหกอันนี้เรียบร้อยเขามัด เอาอันต้นมันแหละนี่ต้นเนี่ยจะมาใส่อันนี้เขาไปค้างใส่ไสเลยเนาะตอนนี้เขาก็ต้มได้ประมาณ30กว่านาทีน,น่าจะพ่อแหละเขาจะโป้งเลยเห็นบอก มันออกมาแต่บอบได้ออกไลายเพราะว่าเขาปิดแต่ไปบึงพิธีอยูทึงเฮือนเลยนะบนบอลฮาซีเฮดแบบใดเนาะนี่เขาจะเอาแผยยางมาปูเนาะป้องกันเวลาเพื่อเพื่อมันออกมันจะให้สาดมันเปียกเขาจะเอาแผยยางปูเบืองเทิงแล้วก็จะเอากระสอบแล้วก็บใบตองอันนี้มันป้องกัน ก้นก้นหมอกมาให้มันเปื้อนมันติดคีมินหมอกนี่แบบนี้แล้วก็หัาเสียงองายมานั่งอยู่นี่แล้วก็เอาแคายางมาโปกอีกปกใส่โตเนาะเพื่อให้อันนำยาหรือว่าไอ้ที่หัาต้มมันออกมาใส่โตห่าวหาดูห่าโดมเลยนี่จะไว้ตั้งเลยอยู่นี่เพราะว่าให้เพิ่นนั่งอยู่นี่ อ้ยอ้ลุกขึ้นมาไปอบยาสมุนไพรอันนี้ก็แม่นไหมไหมที่เขาจะจีกใบตองแล้วก็ให้อายมันออกมาอะองซ้ายมานั่ง เสื้ออันปดออกเพราะภาวเวลาเหื่อมันสีออกมาจะาหน่อยหัมันหอดนลหมากมาตรงอาอออกมาเนี่ย็ขหอดเลยนะเหื่อออกเต็มโตเลยอันนี้เขาจะเอาแผดยางมาโปะเลยยางมาโป เห็ดให้มันละเอียดให้มันแจบดีนะตรงนี้บ่ให้มันเฮยออกมาข้างนอกนถ้ามันเฮยออกมาข้างนอกมันจะ,จะเฮยลายบอ,อกข้งนอมันจะบด่ดีต้องเฮาได้ดูดได้ดมหดมดเรือออกมาลายจริงด,ด,ดีที่สุดต่อมาเขาจะเอาอันพะห่มอีกมาปกไส อนี่เพื่อนว่าเขาอบอบใส่โตเห่าแล้วก็สำหรับอยู่ในนี่ให้น้องทรายเองและจีกอันใบตองหรือว่าหมลวสมุนไพรที่เขาต้มแบบนี้ คือว่าอบแบบนี้ใส่เวลาในการอบก็บประมาณซาวปายนาทีหรือว่า30นาทีก็ดีนัง่งดูดนังดมเหือจนออกมาโอเค okay, ทุกคนตอนนี้ก็ได้ สองแปดนาทีสาวแปดนาทีแหละให้น้องไซายเอาออกเลยเนี่ยเออเ็มบอกเผืออะไรไขย่อยเลยได้เปล่าเนี่เผื่อออกเลยเต็มโตเนาต้องได้คน บอกอายมันเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอนอ้จากสม,มุนไพรคือว่าการผู้ว่าพญ,ญาอยูบ้านเฮาก็แต่แบบนี้แหละนี่ฮะท่าเบิงจะน้อยประมาณสองสัโมงหรือสามสมัปโมงามาทามอีกทางกายของน้องชายผู้สกดน่ารแค่แน่หรือบ่นะ เผือออกเลยยูนิตก็เปียกเบิดไข่ยยางก็เปียกเลยเพราะว่ามันห่อนเวราคนไปคนมาเนี่ยมันห่อนห่อนกับันแผยยางเท้าโฟกนี่แหละสมุนไพรหลายชนิดเอามาผสมใส่กันโอเคไม่แต่เราทาก่อน 2สโมงกลัวหรือ3สโมงหามาทาอีคัโอเคตัวนี้ก็ผ่านไป3สโมงเอามาทาอาการของน้องทายแล้วก็ตนี้น้องายรู้สึกได้ดที่หลังจากมาได้อบได้ดมสมุนไพรจากธรรมชาติน้องรายรู้สึกดทางกายหรือยังก็รู้สึกแวนีเพราะว่าเฮาได้อบทางกายก็จะเบาแน ิดกับแบบูลุกเขายางเนี่ยมันหนักต้นโตเพราะว่าเขาอบนี่เฮีอมันออกเขายางก็รู้สึกว่ามันเบาแบบหัวกับโบนักปันใดนี่แต่ว่าหัวยังเจ็บอยู่แต่ว่าต้นโตทางกายกที่แน่มันเบาอตอนยังบ่ทันอบยังนอนยังนหนลุกยางไปหนักต้นโตลักษณะมันบินหัวแหละบินหัว เดีนี้ก็แน่แน่และเพราะว่าสมัยติกิ้กับพ่อแม่ก็เคยเฮ็ดเนี้นี่เก็บเอาสมุนไพรต่างๆแล้วก็มาผสมแล้วก็มาต้มมาเฮ็ดมาอบเนี้นี่เพราะว่าบ้านเฮาก็ห้างไกล้จากแพทย์จากหมอนี่ก็เลยหาวิธีแบบธรรมศาสตร์แบบดั้งเดิมสมัยโบราณเขาเขาจาวูุว่าสมุนไพรประเภทใดเขาสามารถแก้ไขใน การเจ็บหรือว่าเจ็บก็คือเป็นไข้เขาก็จะใส่นั่นนั่นเขาสมุนไพรตันมาเห็ดแล้วก็มาอบมาต้มสรุปแล้วก็ก็ดีเนาะคือคอยนี้ได้อบนี่ประมาณสามสี่วโโมงฟังแล้วนี่อบนี่ก็รู้สึกนแน่แนะเบาต้นๆลดความไข้ได้ ถือว่าสมุนไพรที่เฮาหาได้จากป้าดีแน่นาะแต่่าก็ดีแบบคือตามวิทยาศาสตร์กี่ยมันบ่เทียบเท่าได้นะแต่่าก็ดีตามธรรมศาสตร์บบาาแบบบ้นานเฮาแหละนะถ้าไผทีแบบอยากทดลองก็สามารถทดลองได้สิ่งที่เราจะเหตุแบบนี้มีส่วนดีคือกันการเอามาอบมาใส่แบบนี้ เพราะว่าคอเกาเคยเห็นพอแม่คุณปู่ลุงย่าเขาเคยเห็นแบบนี้เขาก็เลยถามพอทามแมา่ต้นไม้สนิดใดแน่ที่เขาเอามาอบมาใส่แบบนี้เขาก็เลยไปซอกผานองทรายไปซอกเอาในป่าโดยเฉพาะก็คือต้นไม้ที่เขากินมานกได้กมีตามแค้มบ้านนี่แหละเขาเอาแบบง่ายๆเลยมาอบมาใส่ที่ว่าการอบในื้อนี้ก ไข่แน่นลดความไข่ได้ดีพอสมควรต้นโตก็เบาขึ้นทลิปนี้กับสิจบลงยุนีเลยการพามาเบิงการเฮ็ดบีทีแบบสมัยบูหหัวคนไข้สมัยบูหาต้องขอบุกขอบใจทุกท่านที่้ามาเบิงมาสมแต้ต้นจนจบถ้ามักคิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถืกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์ต่อๆให้คนอื่นไดู้้จักนา่มเอาใจ บายบายเจอกันคลิปต่อไป